ไหนบอกว่าปิดด่านไปเลย 500 ปีเขมรก็ไม่ตายแหมยังไม่ทันจะถึงปีเลยครับ ก็ถึงกับอยู่ไม่สุขแล้ว โดยล่าสุดมีข่าวออกมาว่าฮุนเซนออกคำสั่งให้เตียบันต่อสายตรงถึงบิ๊กกองทัพไทย เมื่อวานล้อมเราสารพัดให้เชื่อใจ แถมการันตีด้วยว่ารอบนี้จะไม่ทำแล้วไม่หาเรื่องแล้ว นี่คงอยากจะให้ฝ่ายเราใจอ่อนเปิดด่านซะเต็มที่ เพราะสถานการณ์ในเขมรตอนนี้บอกเลยว่าหนักมาก ระบบเศรษฐกิจจะล้มทั้งประเทศแล้วครับ หลังลูกนอกไส้อย่างเฉินจื้อถูกทางการจีนจับตัวไป บอกเลยว่ากระทบในภาพรวมของประเทศหนักหนาสาหัสเลยทีเดียว โดยเพจ Around the World โพสต์ข้อความระบุว่า สัญญาณลับจากพนมเปญวาสนานาน่วมเผยฮุนเซนส่งเตียบต่อสายตรงถึงบิ๊กกองทัพไทย การันตีรอบนี้ไม่หาเรื่องขอให้เชื่อใจ ด้านฝ่ายความมั่นคงยังกังขาพฤติกรรมจริง สวนทางกับคำพูด จับตาข่าวลือป่วยหนัก สอกเขาแผนเบี่ยงเบนประเด็นจีน เท่าสแกมเมอร์ เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา คุณวาสนานาน่วม ได้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกผ่านรายการเรื่องใหญ่ทอล์กถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และท่าทีล่าสุดของฮุนเซน ระบุว่าขณะนี้มีความพยายามจากฝั่งกัมพูชา ในการส่งสัญญาณมายังผู้ใหญ่ในกองทัพ และฝ่ายความมั่นคงของไทย โดยผ่านทางพลเอกเตียยาบัน อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางกองทัพไทยมาอย่างยาวนาน เนื้อหาสำคัญของสารดังกล่าวระบุว่า ขอให้เชื่อมั่นเชื่อใจเถอะว่ากัมพูชาจะไม่ทำอีกแล้ว จะยึดตามที่ตกลงเจรจากันไว้ ซึ่งทางฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ตรวจสอบแล้ว ยืนยันว่าเป็นเสียงของพลเอกเตียบันตัวจริง ไม่ใช่การใช้เทคโนโลยี AI เลียนเสียงแต่อย่างใด แม้จะมีการส่งสัญญาณเชิงบวก แต่ฝ่ายความมั่นคงและกองทัพไทยยังคงมีท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ โดยคุณวาสนาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าฮุนเซนต้องการใช้ช่องทางทหาร ผ่านพลเอกเตียยาบัน เพื่อลดความหวาดระแวงของฝั่งไทย เนื่องจากไทยมีการเตรียมพร้อมรับมือ หากเกิดการปะทะรอบที่ 3 แม้คำพูดจะดูอ่อนลง แต่ในทางปฏิบัติทั้งด้านการทูตและการกระจายข่าวสาร กัมพูชายังคงมีท่าทีที่รุนแรง และไม่สอดคล้องกับข้อความที่ส่งมาทำให้คนในกองทัพไม่มีใครเชื่อในความจริงใจดังกล่าว กัมพูชาพยายามลดกระแสต่อต้านฮุนเซนในไทย หลังจากเริ่มมีกระแสแยกแยะระหว่างประชาชนกัมพูชากับผู้นำกัมพูชาออกจากกัน นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตถึงการหายตัวไปของฮุนเซน จนเกิดข่าวลือสะพัดว่าเส้นเลือดในสมองแตก ซึ่งคุณวาสนามองว่าอาจไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด แต่อาจเป็นผลมาจากความเครียดรุมเร้าในหลายด้าน ทั้งเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ การจับกุมเฉินจื้อ และแรงกดดันจากกลุ่มทุนจีนเทา เชื่อว่าข่าวที่ออกมาว่าป่วย น่าจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่ออธิบายว่าช่วงที่หายไปนั้น เพราะไม่สบาย ไม่ใช่เพราะกำลังหนีปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ หรือหวาดกลัวอิทธิพลของจีน ขณะที่เพจ Army Military Force ก็ได้แชร์ประเด็นข่าวดังกล่าว พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่า โจรไร้สัจจะ หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ต่อไป ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเลยค่ะ เช่น หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลกองทัพจะฉลาดรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของเขมรฮุนเซนไม่เคยรักษาสัจจะและคบไม่ได้ ขนาดออกมาพูดเองยังไม่พูดเลย ให้เตียบบันมาพูดมันจริงใจจริงเหรอ ถ้ามันพูดไม่เป็นทางการเป็นหลักฐาน ก็ตีปลอมไปก่อน ไปเล่นที่อื่นไป ไอ้เนรคุณคำพูดใครก็พูดได้ คนไทยกินข้าวไม่ได้กินหญ้า อย่ามาทำเนียนเพื่อขอส่วนบุญ จะให้คนสงสาร เปิดด่านให้ผู้เขมรเข้ามาหากินในไทยใช่ไหม รู้ทันนะ อย่างโง่ซ้ำโง่ซ้อนให้เขาหลอกอีกล่ะ ถ้าไม่อยากกินหญ้าแทนข้าว ก็อย่าหลงเชื่อไอ้เขมรลิ้นสองแฉก 500 ปีค่อยมาคุย ปิดถาวร ขณะที่คุณวาสนานาน่วมได้โพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่า อนุทิน ลั่น ผมไม่มีลุง ไม่มี uncle ไม่ต้องเกรงใจใคร พร้อมลุยเต็มที่ ยันไม่เปิดด่าน เผยแต่ก่อนไม่รู้เรื่องความมั่นคง แต่ตอนนี้เห็นด้วยตา รู้ว่าอันตรายมาก ถ้าได้มาจัดตั้งรัฐบาล ผมสามารถทำงานให้กับพี่น้องได้ ในเรื่องการปกป้องผืนแผ่นดิน นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตพรรคภูมิใจไทย ได้ปราศรัยย่อยเขตสายไหม ระบุว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาอาจจะเห็นหน้าผมบ่อยขึ้น เป็นธรรมดาคนเป็นนายกก็ออกทีวีทุกวัน พ่อแม่พี่น้องคงเห็น และช่วงจังหวะเวลาก็มีเหตุการณ์เรื่องอธิปไตยของชาติ เลือกรักษาแผ่นดินของเรา ซึ่งเป็นเหตุโชคดี ที่ผมไม่มีลุง ไม่มี uncle ผมก็เลยไม่ต้องเกรงใจ ผมเกรงใจคนไทย ใครมารุกรานแผ่นดินไทย ใครมาพยายามจะคุกคามทำร้ายประเทศของเรา ผมไม่เกรงใจอยู่แล้ว เหมือนกับช่วงจังหวะที่เราจะต้องดำเนินการในการปกป้องแผ่นดินของเราอย่างเต็มที่ และเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนคงได้รับทราบ รับรู้ และมีส่วนร่วมในการที่ทำให้รัฐบาลของผม ตัดสินใจที่จะดำเนินนโยบายแข็งกร้าวพ่อแม่พี่น้องคิดว่าโอเคไหม ซึ่งทำให้เราไม่เสียดินแดน และเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยทำงานตอบสนองความรู้สึกความต้องการของกทมได้ มาเดินแบบนี้หลายคนบอกว่าอย่าเปิดด่านนะ ดีแล้ว รักษาบ้านเมือง รักษาสถาบันไว้ เราก็รู้สึกว่าคนกรุงเทพรู้จักพวกเรามากขึ้น ก็ขอตื้ออีกทีอีกหนแล้วกัน เพราะอย่างไรก็แล้วแต่ แม้เราจะใจเสียไปบ้างเมื่อปี 66 เรายังไม่สามารถปั้นให้เกิดสสกทม ก็ทำใจเสีย แต่ถึงเวลาเลือกตั้งจริง ๆ ยังไงเราก็ต้องสู้ ต้องส่งคนลง เพราะเราต้องการให้พ่อแม่พี่น้องได้มีตัวแทนที่เราเชื่อว่าเป็นคนที่มีคุณภาพทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ และมีความกล้าหาญ นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเราต้องทำอยู่แล้ว เรื่องปราบสแกมเมอร์ ไม่เอาทุนเทา ไม่เอาคาสิโนจีนเทา ที่ถูกจับส่งกลับไป ถ้าเราไม่ปราบ ถ้าถูกเขมรจับก็จะหนีเข้ามาประเทศไทย แต่เที่ยวนี้เราปราบแบบนี้ไม่ให้เข้ามาได้ ก็เลยถูกจับส่งกลับคืนประเทศจีน เป็นการลดภัยคุกคามอาชญากรรม ซึ่งพวกนี้เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เราไม่ทันมันหรอก ไม่ใช่เรื่องลักเล็กขโมยน้อย แต่มันมาลักทีเดียวแทบจะหมดตัวโผล่กริ้งเดียวคอลเซ็นเตอร์โทรมา บางทีเราก็เผลอกดโอน ยอมตามมันหมดตัวเลย เสร็จแล้วก็ตามมันไม่เจอ ฉะนั้นถือว่านโยบายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องด้วย ทั้งนี้ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา รัฐบาลของผมพรรคภูมิใจไทย ได้ดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ทลายทุนเทาให้เห็น จับจนคนบ่น และไม่เอาคาสิโนก็มีความชัดเจน เราไม่ยื่นกฎหมายคาสิโนเข้าสู่สภา
ส่วนการสร้างกำแพงชายแดนเดี๋ยวเฮียก็บอกจะทำไปทำไม เขายิงปืนใหญ่ตุ้มเดียวกำแพงก็ล้มหมดแล้ว มันไม่ใช่แค่นั้น อันนี้รู้ แต่การที่มีกำแพงมีรั้ว ตรงไหนทำกำแพงได้เราก็ทำ ตรงไหนยังทำไม่ได้ ถ้ามีสถานการณ์ เราก็ใช้รั้วลวดหนามสร้างกำแพงมัน กันพืชผลจากเกษตรเถื่อนจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าสู่ประเทศไทยได้ แต่ก่อนตนพูดไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นนายก ไม่รู้เรื่องความมั่นคง ไม่รู้เรื่องพวกนี้ แต่ตอนนี้เห็นด้วยตาและรู้ว่าอันตรายมาก มันพยายามทุกอย่าง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำวันนี้ คือการปราบปรามให้มันเกิดขึ้น จนทำให้ต้องเปลี่ยนเส้นทาง สมัยก่อนเข้าเชียงใหม่เชียงราย เดี๋ยวนี้ต้องอ้อมโลกไปนครพนมหนองคายมุกดาหาร กว่าจะเข้ามาถึงประเทศไทยได้ ต้องอ้อมโลกมา ถ้ามึงอยากทำก็ทำไปเถอะ แต่กูก็จะจับมึงไม่เลือกเหมือนกัน ถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยเข้ามา สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ และคิดว่าผมสามารถทำงานให้กับพี่น้องได้ ในเรื่องการปกป้องผืนแผ่นดิน ในการทำให้ประเทศไทยเรามีที่ยืนในเวทีนานาชาติ เราไม่เป็นรองใคร เราไปไหนเขาก็ดูถูกเราไม่ได้
โชคดี ที่ผมไม่มีลุง ผมไม่มี uncle นะครับ ผมก็เลย ไม่ต้องเกรงใจ ผมเกรงใจคนไทย ใครมาลุกลานแผ่นดินไทย ใครมา พยายามที่จะคุกคาม ทำร้ายประเทศของเรา ผมไม่เกรงใจอยู่แล้ว มันก็เข้ากับ ช่วงจังหวะที่เราจะต้อง ดำเนินการในการปกป้องแผ่นดินของเราอย่างเต็มที่ ผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็คง ได้รับทราบรับรู้ แล้วก็มีส่วนร่วม ในการที่ทำให้รัฐบาลของผมเนี่ยตัดสินใจที่จะดำเนินนโยบายนะครับ แข็งกร้าวมาแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าเราโอเคไหม ใช่ไหมครับ ก็ ทำให้เรา ไม่ต้องเสียดินแดน นะครับ ไม่ต้อง ถูกเอาเปรียบ ดังนั้น ผมก็เลยเชื่อว่าเที่ยวนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงเห็นว่า พรรคภูมิใจไทยก็ทำงาน นะครับ ตอบสนอง ความรู้สึกความต้องการ ของคนกทมได้ เราเข้าไปเราก็มีหลายๆเรื่อง มันก็มีทั้งดีบ้าง มีทั้งประสบความสำเร็จมาก ประสบความสำเร็จปานกลางนะครับ ที่ล้มเหลวก็มี แต่ว่าเราแก้ไขปัญหาให้ทัน ไม่ใช่ความล้มเหลว มันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเที่ยวนี้ จริงๆเนี่ยก็ไม่กล้าลงกทมแล้วล่ะ แต่พอเที่ยวนี้พอเห็น แบบนี้ขึ้นมาเดินไปไหนก็มีคนมาบอก อย่าเปิดด่านนะ ดีแล้วนะ รักษาบ้านเมืองไว้นะ รักษาสถาบันไว้นะ เฮ้ย เราก็รู้สึกว่าคนกรุงเทพรู้จักพวกเรามากขึ้น ก็ ขอตื้ออีกทีหนึ่ง นะครับ อีกคนหนึ่ง เพราะจริงๆมันยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าเราจะ ใจเสียไปบ้างเมื่อปี 66 นะครับ เรายังไม่สามารถปั้นให้เกิดสสกทมได้ มีใจเสีย แต่พอถึงเวลาจริงๆ ถึงเวลาเลือกตั้งจริงๆ ยังไงเราก็ต้องสู้ครับ ยังไงก็ต้องส่งคนลง เพราะเราต้องการให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มี ตัวแทนที่ เราเชื่อว่าเป็นคนที่มีคุณภาพทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ และมีความกล้า